ก็วันนี้ก็มาเดินตลาดเช้าที่ตลาดเพชรพิชญานะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทั้งปลาสดปลาแห้งของผักของสดอย่างเยอะเลยนะครับเป็นตลาด บ้านๆนะครับซึ่งชาวบ้านเขาก็เอา ของมาขายนะที่ตลาดเพชรพิชญานะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ที่ตลาดเพชรพิชญาจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นตลาดเช้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
ปลาอะไรคะ เอาปลาอะไรจ้าโลหกสิบเจ็ดสิบ
สี่สิบห้าใช่ไหม
อันนี้ปลาอะไรอะครับ
ปลาแปบค่ะ
โอ้นะครับ นี่ครับไป
ส่วนห้า
ก่อนเกตทำอะไร
ปลาแปบนี่ปลาอะไรเอ่ยปลาสร้อยโลเท่าไหร่ครับปลาสร้อย
ปลาสร้อยค่ะ ปลาสร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วปลาแปบอะครับ
ปลาแปบแปดสิบค่ะ
โอ้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านนึงนะครับ
อย่างเดียว
อันนี้มีกบด้วย นะครับ
ขอปลาทับทิม
ปลาหมอ ปลาหมอปลาทับทิมปลานิลใช่ไหมปลาหมอนี่โลเท่าไหร่อะครับ
ปลาหมอขายสี่สิบบาทไอ้ร้อยสี่สิบค่ะ
โอ้นะครับก็หายากอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปลาทับทิมโลเท่าไหร่ครับ
ปลาทับทิมเจ็ดสิบบาทจ้า
โอ้ปลา แล้วก็ปลานิล
ปลา ปลาทับทิมร้อยยี่สิบ
โอ้นะครับ ก็ราคา
ปลาทับทิมตัวแดง
จะตาจะต่างกันใช่ไหมครับราคาอันนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย
ค่ะ ปลายี่สกโลละหกสิบบาท
โอ้ดูนะครับ
ปลา
ตัวนี้กบอ๋อ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ทำให้เลยใช่ไหมครับ
ปลาไหลโลละสามร้อย
ต่อไปก็จะเป็น โอ้สังเกตนะครับทำไมปลาไหลถึงแพง หายากหายากเออนะครับ
ปลาไหลแพงค่ะ
ก็มาที่ร้านป้าเขาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดเพชรพิชญานะครับ ปลาดุกโลเท่าไหร่อะครับ
ปลาดุกเก้าสิบค่ะไม่มีหัวค่ะ
โอ้ โอ้นะครับ
เอาเท่าไหร่คะ
ป้าก็จะทำไว้ให้เลยนะครับ
สองโล
ที่ตลาดเช้าเพชรพิชญานะครับ
ตัว โห ลายหยิบปลาหมอ
เช้าๆอย่างนี้น่าสนุกมากเลยนะครับ
หมอสองตัวปล่อย
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปลาอะไรครับ เอ่อปลาสร้อยขายโลเท่าไหร่ครับละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถัดไปก็จะเป็นปลา
ก็ดี
ปลากระดีใช่ไหมครับปลากระดีนี่เขาเอาไปทำอะไรครับป้า
เกลือครับ
อ๋อโลเท่าไหร่ครับ ห้าสิบอันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดโล
นี่นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมใส่เกลือมาเนี่ย
โอ้นะครับปลาสลิดโลเท่าไหร่ครับป้า
แต่ตัวใหญ่ก็นี่มันโลร้อย
โอ้นะครับ
นี่มันแค่ห้าสิบหกสิบบาท
โอ้นะครับน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ อ่าตรงนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย
ไม่ไหว
โอ้นะครับปลาสวายนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสวายแม่น้ำเลยใช่ไหมครับ ปลาสวายตอนนี้โลเท่าไหร่ครับป้า
สี่สิบบาทตัวเล็ก
โอ้ นะครับสี่สิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นปลา ปลายี่สกนี่โลเท่าไหร่ครับ
ร้อย
นี่ก็เป็นปลายี่สกโลละ
โลหกสิบบาท
โลหกสิบบาทเอาถัดไปก็เป็นปลา
เนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
สามร้อยห้า
โอ้นะครับ
หัวโลนะไป
เออเนี่ยก็มีปลาขาวด้วยนะครับ โอ้ย
เอาที่ไหน
ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม
มารวมพาก็ปลึงนะอยู่คู่กันนะ
เออนะครับเออเขาจะมีปลาขาวกับปลาลึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาลึง คล้ายๆกับปลาเทโพใช่ไหมครับ
ใช่ปลาจิโพมีจุดดำ
โอ้เนี่ยครับปลาลึงหายากนะครับปลาลึงนี่โลเท่าไหร่ครับป้า ร้อยยี่แล้วอันนี้ปลาขาวล่ะครับ
เท้าร้อยแปด
อ่านะครับก็ไม่แพงมากนะครับที่ตลาดเพชรพิชยานะครับ
แปดร้อยห้า
โอ้โห สดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็เป็นปลาตะโกกับปลายี่สกนะครับ น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากดคังใช่ไหมครับ โลเท่าไหร่ครับ ดูนะครับก็ ร้านคุณลุงเขาว่าขายโลละร้อยหกสิบนะครับเอ่อ แล้วก็จะมีเอ่อพริกแกงสำเร็จรูปเลยครับเนี่ยนะครับ ทำเองล้วนๆเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลากายแล้วก็จะมีปลาทอดมันนะครับ
ตัวหนึ่งค่ะค่ะ
เนื้อปลากายโลเท่าไหร่อะครับ
เนื้อปลากายสองไอสามร้อยค่ะ
แล้วทำแล้วเท่าไหร่อะครับว่าเนี่ยครับเนี่ยครับสีแดงๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อันนี้ถุงละสี่ห้าค่ะ
โอ้นะครับ โอ้คนละปลาใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับ ปลากดคังอันนี้ เที่ยวนี้เอ่อน้ำเขาจะใสตัวเขาจะดำหน่อยใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
โอ้ดูนะครับ ก็ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เหรอ
นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมีปลาอะไรมั่งเอ่ย เอ่อปลาเขาใช่ไหมครับนี่นะครับอันนี้ปลาเขานี่โลเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบอันนี้ปลาช่อน ฮะนี่ปลาชะโดเหรอครับเนี่ย โอ้นะครับพอแกะ เอ่อพอเอ่อถอดเกล็ดมาแล้วก็ตัวเขาจะคล้ายๆกับปลาช่อนเลยใช่ไหมครับ โลละแปดสิบบาทแล้ว อันนี้ตายยังครับปลาช่อน โอ้ปลาช่อนนี่โลเท่าไหร่ครับ โอ้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นปลา
แยงกับปรากฏ
โอ้นะครับเนี่ยรวมกันเลยโลละแปดสิบบาทใช่ไหมครับ ดูนะครับ ครับเช้าๆอย่างนี้มาเดินเล่นกันได้เลยนะครับ ที่ตลาดเพชรพิชญาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลาสร้อยปลารวมมาโลละห้าสิบ้
โอ นะครับโลละห้าสิบบาท โลละห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม แถมด้วยมีมะม่วงด้วยใช่ไหมครับ โลอะไรอะครับ
สิบบาทค่ะ
โลละสิบบาทอันนี้เป็นอะไรอะครับมะม่วงอะไรเอ่ย
แก้วขมิ้นกับเขียวใหญ่ค่ะ
โอ้นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขียวใหญ่
โอ้โห อย่างใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ นี่นะครับ ก็ มะม่วงเพชรนะครับโลละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็สังเกตได้นะครับตอนนี้ ผลผลิต ผลไม้ไทยนะครับจะมีราคาค่อนข้างถูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามนะครับเนี่ยครับโอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครับเห็นไหมครับปลาอย่างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาบูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็อันนี้จะเป็นปลากระทิงใช่ไหมป้า โอ้ปลาหลดใช่ไหมครับโอ้โหดูนะครับ จับมาแบบสดๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นปลาแดงป่ะ อันนี้โลอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ยป้า ปลาหลดนี่นี่นี่ ปลาแดงโลเท่าไหร่ครับ โอ้ โหนะครับโลละสี่ร้อยใช่ไหมครับอ่า นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น อีกซุ้มนะครับอันนี้ก็เป็นผักสดนะครับต่างๆนะครับที่ชาวบ้านเขานำมาขายกันนะครับนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมันต้มนะครับ ครับก็จะเป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับโลละ ยี่สิบบาทนะครับเอ่อแต่ถ้าสองโลสามสิบห้าบาทนะครับ เอ่อช่วงนี้ก็เป็นเอ่อฤดูของเอ่อมะม่วงนะครับ ก็หา ทานกันได้เลยนะครับ ที่ตลาดเพชรพิชญานะครับ
ก็จะได้มัน
อ่านะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอะไรอะครับป้า
เดี๋ยวรอสามปูไส้หมู
โอ้เตี๋ยวหลอดนี่กล่องเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบเอง
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ ป้าเขานึ่งเองเลยนะครับดูนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อ่าถัดไปตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลผลิตของชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวแป้นใช่ไหมครับพี่
ค่ะ อันนี้เป็นพิจิตรอันนี้ไรเม็ด
โอ้โอ้นะครับ อันนี้ก็คือกิโลละสี่สิบบาทใช่ไหมครับอ่าดูนะครับ โอ้อันนี้ก็เป็น เอ่อไร้เมล็ดเลยนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็โลละหกสิบบาทเหมือนกันนะครับ ครับ เป็นมะนาวบ้านๆเลยนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ ดูนะครับ อ่าวันนี้ก็มาเจอกับพี่แต๋วนะครับ สวัสดีครับพี่แต๋ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออพี่แต๋วมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหม
ค่ะ ตลาดเพชรพิชญาเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้าตีสี่
โอ
ถึง
้นะครับ
เที่ยงค่ะ
โอ้นะครับ ก็เที่ยงก็หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝากแวะอุดหนุนด้วยนะ
มีของอย่างเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นผักบ้านๆเราค่ะ
โอ้ นะครับ ก็ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ตลาดเพชรพิชยาเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ ก็ ในช่วงสุดท้ายนี้ครับพานิชแนลขอฝาก ด้วยนะครับ ที่ตลาดเพชรพิชยานะครับ เป็นตลาดเช้าแบบบ้านๆเลยนะครับ ชาวบ้านเอาของมาขายอย่างเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ